สวัสดีครับผมพบกับคุยรันทาวเวอร์นะครับ ลงด่านลายบอลนะ มีสิบสองใบอ่ะ เปิดกล่องครับมาไป เกลือ อันนี้ เกลือ เกลือจัดเลยครับ ไม่ได้อะไรเลย โอ้โห อะไรเอ่ยไม่เข้าพวก เกลือ เกลือชิบหาย มา นางฟ้าโอ้ ครีมแปะหน้ายังไม่มีเลย เกลือ เกลือ โอ้ยเห็นกล่องแล้วก็เหนื่อย มา มา มาเถอะนา โอ้ย นะ โห โอ้โห เฮ้ยเลย <laughs> ต้องมาแล้ว ผมสั่งเคาะแสงไปแล้วมึงตัว นั่นแหละ
มาแล้วว่ะ อย่าเออ
เลยเลย
โอ้โหโอ้โห
จะหกพันแล้วนะ จะหกพันแต้มแล้วนะ
พันนั่นแหละดีแล้ว หกพันการันตีของแดงเลย
จะหกพันแล้วนะ
ต้องมาแล้วเลย
นั่นไง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มา
อย่า
เลยเลยไป
โอ้โห
<laughs> มาเลยห้าพันห้า เอ๊ะ
ดีดี
เอ๊ะ
ดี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 
โอ้โหเกิดที่หายเลย เกมกากไม่ไหวเลยลบเกมนะ
ดีดีดี
เกลือ
มาว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเลย เลย
โอ้โหโอ้โห
เอ อ จะหักมาแล้วนะ เออ
สวยโอ้โหสีม่วง
เยี่ยมเว้ยโอ้ยังดียังดียังดี
สวย
ยังดีเออ
เยอะ
ดับมาว่ะ พร้อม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 
กดเลยกดต่อกดต่อ เฮ้ยดีเรคคอร์ดดีเรคคอร์ด
เปิด มา มาเลยมันก็รู้อยู่แล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยไอสัตว์เลย
อันละ โอเค สวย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 
เฮ้ย
เออ เออ
เฮ้ยหกพันแล้วนะ
ไม่เห็น มีอะไรเกิดขึ้นเลย
เอาละหกพันแต้ม
สองพันแต้มแล้วนะไม่ได้เลย
หกพันแต้มครับ ขอของทองไปเลย อาวุธ จัดหนักๆไปโอ้ย สวยห้าหมื่นสี่โอ้
สวย สวยสวย
เอาวะ แดงแดง แดงยับยับตอนนี้แดงทั้งตัวเลยอะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
เฮ้ย support support
ไอ้งอกนี่ <laughs> งอกไม่เข้าพวกงอก สับเป็นหมื่นนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเร็วไปมันเร็วไป มันเร็วไป
อุ้ยเฮ้ย record record ดู
เร็วไป
record ดู record ดู record
เร็วไปมันเร็วไป โอ้ยเกือบตาย
ดู record ดู record
เกือบตายคุณกายเนี่ย เตรียมเก็บ ulti ไว้อันนี้เลย
อีกเก้าวิ ulti มาต้องใช้ป่ะวะ
ใช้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 
ห้าวิ สามสอง หนึ่ง
เร็วกันนี้คิริโตะคุงสตาร์เบิร์สตรีม
อุ้ย new record new record
ไอ้หีเบ็ดหมด
เอาวะ new วะได้ new ได้ new ได้ new สิบสามวิอ่ะ ulti ยังมาไม่ทันด้วยซ้ำดิ อืมได้ new แค่วิไม่กี่วิเองว่ะ
เออ ผมมาดีครับ
ได้เพิ่มมาสามวิ
มาครับ หกพันแต้มของแดงสามชิ้นไป มาจงโปรยปลายเซมบงซากุระ เกลือเกลือพวกมึงจงเกลือ
ขอด้วย
นี่อาวุธ มา ใจตัวเอง
เออ
เดี๋ยว เอามาทำไมโอ้โหนี่ record โอ้โห ซ้ำซะด้วยโอ้ของกากเอ้ยเกมไม่ไหวไหมพอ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 
ของดี ของดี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 
ฮะ